วันที่ 13-22 กุมภาพันธ์ 69 นี้ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 69 เป็นครั้งที่ 38 แล้วครับ แถลงก่อนจัดงานก็ต้องแถลงก่อนนะฮะนายปรัชญาเปปตังฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมจัดงานแล้วครับในคราวนี้เองก็กำหนดแล้วจะจัดวันที่ 13-22 กับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 69 นะฮะ งานสถานที่จัดงานก็ณพระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียงโดยจะมีพิธีเปิดนะฮะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ภายในงานก็จะประกอบไปด้วยการบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับขบวนแห่ประวัติศาสตร์โอ้สวยงามฮะอันนี้อยากให้ไปดูเลยวันที่ 14 การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการลานวัฒนธรรมการแสดงหมากรุกคนละครลิงทหารวังเปลี่ยนเวรการแต่งไทยการจดทะเบียนสมรสนิทรรศการตำรับโอสถพระนารายณ์นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโอ้เยอะจริงๆนะคือที่ผมอ่านผมยังเหนื่อยเลยเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ย จะจัดอยู่ในแอเรียกลางเมืองนะฮะ ตรงพระปรางสามยอดตรงพระนารายณ์ราชนิเวศซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยโดยแอเรียแล้วเนี่ย ถ้าสูสีหน่อยนะ พิษณุโลกเราก็พระราชวังจันทร์แต่เทียบกันไม่ได้เพราะว่าเป็นแผ่นดินประวัติศาสตร์ทั้งคู่ก็จะมีโบราณสถานที่สวยงามนะฮะซึ่งตอนนี้เองก็จะมีการประดับประดาจัดงาน 10 วัน 10 คืนนะฮะตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึง 4 ทุ่มเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ 8:30 น.ก็ปิด 5 ทุ่ม 30 น.ในงานเป็นเอกลักษณ์ก็คืออะไร
การนุ่งโจงห่มสบายการแต่งกายชุดไทยเพื่อรำลึกถึงองค์พระสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้ทรงสร้างความเจริญให้กับเมืองลพบุรีพระองค์ทรงสร้างเมืองลพบุรีให้เป็นราชธานีแห่งที่2และเสด็จสวรรคตณเมืองลพบุรีอีกทั้งสร้างบรรยากาศความคึกคักความตื่นตาตื่นใจอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยอีกด้วยแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี 2569 ก็ได้แก่การเดินรณรงค์เชิญชวนชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งชุดไทยทั้งเมืองพิธีขอพระบรมราชานุญาตจัด งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชการจัดกิจกรรมแต่งไทยสายย่อและไฮไลท์ที่สำคัญค่ะนั่นก็คือการแถลงข่าว งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี 2569 แล้วก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เป็นเจ้าภาพที่ดีพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวไปร่วมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 38 นี้ค่ะ